สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวอื่น นอกจากโลกิกันบ้างดีกว่านะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้พูดกันถึงโลกิกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ โดยเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครที่โผล่มาในซีรีส์ก่อนหน้าโลกินั่นเองนั่นก็คือซีรีส์ WandaVision ครับตัวละครตัวนี้เนี่ยโผล่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับผมแต่เรียกได้ว่ากว่าจะได้เปิดเผยตัวจริงมาเนี่ยนะครับผมก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานเลยนะครับผมตัวของเธอคนนี้จะเป็นใครกันได้เลยครับนั่นก็คือตัวของ Agatha ฮาร์กเนสนั่นเองครับตัวของ Agatha นั้นเป็นใครกัน Agatha ฮาร์กเนสเนี่ยนะครับผมเป็นแม่มดนะครับที่อยู่มาตั้งแต่สมัยยุคการล่าแม่มดซาเลมแล้วนะครับโดยตัวของเธอเองเนี่ยก็เป็นแม่มดที่อยู่ในกลุ่มแม่มดกลุ่มหนึ่งละกันนะครับผมแต่เรียกได้ว่าเธอเองเนี่ยก็ได้ไปครอบครองหนังสือ Darkhold เข้านะครับผมและเธอก็ได้เรียนรู้พลังมากมาย พลังศาสตร์มืดมาจากในนั้นทำให้ไม่ได้รับการยอมรับจากแม่มดในกลุ่ม และแม่มดในกลุ่มเองเนี่ยก็พยายามจะจัดการกับเธอนะครับผมแต่กลายเป็นว่าเวทมนต์ที่เธอได้ร่ำเรียนแล้วก็ได้ศึกษามาเนี่ยนะครับมันกลับช่วยเธอไว้ โดยพลังของ Agatha นั้นเรียกได้ว่าเป็นแม่มดที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมตัวของเธอสามารถดูดพลังของแม่มดคนอื่นได้ ดูดพลังจากแบบเวทมนต์อื่นๆ เข้ามาในตัวเองได้นั่นเอง และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังของตัวเองได้ครับ นอกจากพลังเวทมนต์จะเยอะแล้วนะครับผมความรู้ด้านเวทมนต์เนี่ยคาถาอะไรต่างๆ Agatha เนี่ยก็รู้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ผิดกับวานด้านะครับที่มีแต่พลังอย่างเดียวเนี่ยแต่ยังไม่ได้มีความรู้อะไร แต่ในตอนจบนะครับวานด้าก็ได้เอาหนังสือ Darkhold ของเธอไปเนี่ยแล้วก็เอาไปศึกษาเวทมนต์ต่อนะครับผมส่วน Agatha เองนั้น ก็ถูกวานด้าเนี่ยนะครับผมใช้พลังในการลบความทรงจำนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวตนของเธอให้กลายเป็นเพื่อนบ้านน่ารำคาญในเมืองเวสต์วิลไปนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นโชคชะตาที่โหดร้ายมากๆนะครับผมในความคิดของผมเองเนี่ยที่ตัวของวานด้าทำแบบนั้นใส่ Agatha ทำไมไม่ฆ่า Agatha ให้ตายไปเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าอันนั้นน่าจะเป็นการจบความทรมานได้ดีกว่านะแต่ในคลิปนี้เองเนี่ยเราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่าทำไมวานด้าเนี่ยไม่ได้ฆ่า Agatha ฮาร์กเนสนะครับผมก็เพราะว่า Agatha นะครับยังมีบทต่อนั่นเองนะครับแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะไร้พิษสงนะแต่จากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเควินไฟกี้นะครับผมมันได้ยืนยันแล้วครับว่า Agatha นั้นจะกลับมาอย่างแน่นอนนะครับผมโดยเขาได้บอกว่าจะกลับมาในเร็วๆนี้นะครับแต่ไม่ได้กลับมาในช่วงเร็วขนาดนั้นนะครับผมก็คือกลับมาในช่วงในแบบไม่นานนี้แหละแต่ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นก็คือกลางๆแล้วกันนะครับผมจะตีเอาไว้ว่าใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยนะครับผมก็คงจะยังไม่ได้กลับมาครับแต่จะได้กลับมานะครับผมในซีรีส์หรือว่าในหนังเรื่องถัดๆไปที่มีอะไรเกี่ยวกับเวทมนต์เนี่ยมาอย่างแน่นอน หรือไม่ Agatha เองเนี่ยนะครับผมก็อาจจะได้เข้าไปร่วมทีมนะครับ Dark Avenger หรือเปล่านะครับผมเพราะในตอนนี้เองคนที่มันเหมือนมีส่วนดีด้วยแล้วก็ชั่วด้วยเนี่ยนะครับ Agatha เองก็ตกอยู่ใน category นั้นเหมือนกันนะครับเพราะจากฉากย้อนอดีตเองเนี่ยตัวของ Agatha ก็ไม่ได้เลวมาแต่กำเนิดถูกไหมล่ะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นยุคของ Dark Avenger หรือเปล่า มีแบบว่า ยู เอส Agent Abomination Baron Zemo นะครับผม และรวมไปถึงตัวของ Agatha Harkness ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่ามากันเป็นทีมเลยนะครับ Dark Avenger เนี่ยน่าจะกำลังฟอร์มทีมกันอยู่นะครับผม หลายๆคนเนี่ยคาดเดาไปทางนี้นะครับ ผมเองก็คิดว่าแบบนั้นเหมือนกัน และการที่ว่า Dark Avenger จะครบทีมได้อะมันก็ต้องมีผู้ใช้เวทมนต์สิครับ Doctor Strange เหรอ จะมาอยู่ทีมนี้ได้ยังไงกัน มันเป็นคนดีเกินไปนะครับ ก็ต้องเอา Agatha Harkness มาอยู่นี่แหละ แม่มดที่ทรงพลังมากๆนะครับผมคนหนึ่งเลย หรืออาจจะได้กลับมาร่วมทีมกับวานด้าก็ได้นะครับ เพราะวานด้าเองเนี่ยก็ดูจากทรงแล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ ก็กลางๆเทาๆแล้วกันนะครับ เป็นตัวละครที่เทาๆทั้งคู่เลย ทั้งวานด้าแล้วก็ตัวของ Agatha Harkness นี้ ด้วยความที่ว่าอดีตอะเนาะมันทำร้ายตัวของเธอทั้งคู่มา เพราะฉะนั้นเองนะครับผม Agatha เนี่ยไม่น่าจะมาใน Doctor Strange สอง นะ แต่กลับมาอย่างแน่นอนนะครับผมและน่าจะมาในหนังเรื่องถัดๆไปในอนาคต ซึ่งเราก็ยังเดาไม่ออกจริงๆนะครับผมว่าจะมาในไหนนะครับแต่น่าจะเกี่ยวกับทีม Dark Avenger ทีม Avenger ที่รวมฮีโร่ที่แบบว่าเทาๆหน่อยอะไรแบบนี้ไว้ น่าจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับผมท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับก็คงต้องขอจบการรายงานข่าวสั้นๆไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวในอาทิตย์นี้ที่จะมาถึงเนี่ยเราจะลงคลิปกันแบบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแข้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลกินะครับผมแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้เรื่องหนึ่งด้วยนะครับไว้เดี๋ยวรอดูกันได้เลยคลิปเนี่ยน่าจะลงกันแบบว่าวันละสองคลิปเลยนะครับผมก็รอติดตามชมกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาครับวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ